ปิดท้ายกันที่จังหวัดชลบุรีนะคะที่นี่เขาเปิดงานชลบุรีแฟร์เพื่อส่งเสริมกิจการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เข้มแข็งแล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานชลบุรีแฟร์ประจำปี 2565 โดยใช้สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเป็นที่แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีเมืองชลกว่า100ร้านค้าเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเกษตรกรรุ่นใหม่และเกษตรกรปราดเปรื่องมีประสิทธิภาพเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้เผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ของสินค้ากิจกรรมในงานค่ะเขามีการประกวดไม้ดอกไม้ประดับนะคะแข่งขันขูดมะพร้าวประกอบลีลาแหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นลีลาที่หลายคนชื่นชอบนะถ้าใครไม่เป็นเนี่ยเขาขูดไม่ได้นะขูดมือเอาการอบรมให้ความรู้ทางด้านการเกษตรการอบรมด้านอาหารการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของดีเมืองชลบุรีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่การเต้น cover dance นะคะการแจกจ่ายกล้าพันธุ์ผักของศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 1 ชลบุรีการแจกปุ๋ยน้ำอินทรีย์ชีวภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์การบริหารส่วนจังหวัดงานนี้คุณผู้ชมยังไปได้นะคะเขาจัดถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะคะที่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะ